แท็กซี่อาราโรูปยออะมาเส้ยมาำเบาแท็กซี่อาราสุโระชแท็กซี่ว่างไหมครับว่างไหมครับว่างไหมครับแท็กซี่อาราขยาตะกอรลูกกัว่าต์เนียยอตัวเจยเสุโระชอุบมากวัวประตูน้ำตัวเดสุโชผมจะไปประตูน้ำครับผมจะไปประตูน้ำครับตกอรลูกกวัวอาชีมมาด้วจสิสุโรเชไปประตูน้ำครับ ป,ประตูน้ำครับอันเปียวลุยาบดิมาพี่เราใช้มาเดซิซียมาตรีไทยมาตดฟูัในแลลบ่เนาะแต่สีตมาเดียก็แทนอู่ในโมฮูมันี่ได้ถึงจาโรชิน่ว่าโมกัวในกระทาต้ลอลป้ามีนาและเนย่างามเซอโรชินตคูุ่ไทยมาจาะแต่สีมาตุโดมีจาเพย์ลาบอเนาะมีตามาเพ่อบูเซอโรชินกวเปียวย่ะหมากดมิเตอร์ด้วยนะครับกดมิเตอร์ด้วยนะครับกดมิเตอร์มิเตอร์ด้วยนะครับมีตาโบในปีบ่าบเนาะ โโรับมอกัวมนี่ไข่ปูซโลซีตูรัวโกโบมิดาเนี่ยไปซอมมาอยู่เว้เนตูรัวเอ้งงายครีตะคู่ป้อเนาะ900โซ900 1000โซ1000มาตะามตาซอมอยู่โลอยู่เลยเมป้อเนาะนောက်ทันติฉิณาเลยอย,ย,ยู่โซเมรุได้เนาะเมรุได้